เสื้อขาวนี่เป็นใครอ่ะวันเนี้ยมาเพิ่มเติมจากสัปดาห์ที่แล้ว
ใครหรอเธอเป็นใครหรอ
น่าจะเป็นน้องสาวหรือเป็นพนักงานแน่ๆเลย
นี่ฉันว่าเป็นญาติห่างๆด้วยแหละเอ
ใช่ไหมเธอ เออแบบดูลักษณะแบบว่าฮวงจุ้ยโง่เฮงแล้วคือแบบไม่ได้
อ อืม
เป็นเพื่อนสนิทเป็นเพื่อนสนิท
เป็นเพื่อนสนิทหรือเรียกอย่างหนึ่งคือ
ของคุณภู ก็เพื่อนสนิท
หรือเรียกอย่างหนึ่งคือ
เพื่อนสนิทอยู่ดี
หรือเรียกอย่างหนึ่งคือ
เอฟเดี๋ยวนี้เขาเรียกแฟนว่าเพื่อนสนิทกันหมดเลยหรอ
อ๋อ
ต้องตอบแบบดาราไม่ได้เดี๋ยวเจ้านายผมเสียหาย
อ๋อเป็นเพื่อนสนิท
ออกเทปออกอะไรอย่างนี้ใช่ฮะ
เป็นแค่เพื่อนกันมันตัดขายกันได้นะรู้มาลองลองยืมเงินดูดิ
ไม่ใช่
ทำกับเราเหรอ
เออเพื่อนทำกับกู
เออเอางี้ดีกว่าไม่สนใจละคุณภูมูตรงไหนของบ้านถึงว่าได้แฟน
เออ เออ
เมื่อกี้เขาบอกมาเขาบอกว่าให้ไหว้สิงโตตัว
มาคะเนี่ย ว่า อ๋อมูอันนี้เหรอ
ตรงไหนตรงลูกแก้วนะ
ไหว้แล้วก็ลูบลูกแก้ว
ตรงลูกแก้ว
ลูบลูกแก้วสามรอบแล้วก็มาไว้ที่หัวใจ
ไม่ก็รูปตั้งแต่นี้ลงมาเลยเหรอ
มีหน้า ล่ะ อืม
เออไหว้ก่อนไหว้ก่อนไหว้ก่อน
ไว้แล้ว
อ่า
พูดตามพูดตาม
นะโม
ตะขาบ
เมืองแต่ต้องนึกหน้าให้ชัดเพราะว่าเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะเนื้อคู่ของเราอ่ะหน้าตาจะคล้ายกับเรา
เขาบอกว่าให้ยืนข้างกัน
เออ
แล้วเทียบ
อืม
ดีแล้วแหละที่ไม่ใช่เนื้อคู่
ออกมา สัญลักษณ์ของหยินหยางที่อธิบายอยู่เมื่อกี้นะฮะ
อ๋อ
อย่าง
อ๋อเป็นหยินหยาง
ใช่ นะสมดุล
สมดุล
แต่ไม่สมควรนะ
ไม่ต้องเลยไม่ต้องไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยพี่บอ
เอาจริงนะ เกือบเชื่อแล้วทั้งหมดที่เข้าไปมูเนี่ยเพราะเมื่อกี้พี่พูดคำเมื่อกี้ออกมาเนี่ยไม่เชื่อละไม่เชื่อละอืม
การรายการจริง
อ่าถึงที่ต่อไปแล้วค่ะพี่โมตรงนี้คืออะไรคะ
จุดตรงนี้ด้านซ้ายมือเราเรียกว่าเนินหัวมังกรครับเป็นชัยภูมิหนึ่งที่พิเศษมากๆของที่นี่แต่เดิมอยู่แล้วด้วยธรรมชาติด้วยสายน้ำด้วยภูเขาอ่าทีนี้เราก็เลยมาใช้ความพิเศษของเขาเนี่ยในการเสริมเรื่องการอธิษฐานของเรา
ค่ะ
อ่าโดยที่มีเจ้านี่ครับเป็นสื่อเหรียญฮวงจุ้ยนะครับที่มีแต่ตัวอักษรมงคลนะครับ
แล้วก็มีริบบิ้นแดง
ใช้ด้ายแดงพันต่อกับริบบิ้นแดงที่เขียนคำว่าสมปรารถนาไว้
ค่ะ
นะครับเราเขียนชื่อนามสกุลเราลงไปเสร็จแล้วเราก็ไปอธิษฐานบนเก้าอี้ยักษ์ทางด้านนู้นพออธิษฐานเสร็จปุ๊บเดินกลับลงมาแล้วมาที่ตรงต้นไม้แล้วโยนเนี่ยให้ติดตรงต้นไม้ให้ได้
อ่า ค่ะ
ฮะถ้าไม่ติดอ่ะ
ภายในกี่ครั้งคะ
ถ้าไม่ติด โยนจนกว่าจะติด
อ๋อ สบายใจแล้ว
น้องสาวมีเรื่องขอยาวเหมือนกันเนาะ เขาบอกว่าเขาว่ามีเป็นแบบสมุดไว้เลยเป็นคัมภีร์ไว้เลยว่า ว่าขออะไรเขาต้องแบบเวลาขอแต่ละทีเขาก็ต้องแบบให้ครบเซตของของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้ความยาวริบบิ้นอาจจะไม่พอผมอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นว่าวงูที่มันเป็นหางยาวๆให้คุณเจนนี่อย่างเงี้ยเนาะ
รบกวนขอสักสามสิบเมตร โยนเหรอคะ
ใช่ครับนึกถึงคำที่อธิษฐานเมื่อกี้ไว้ด้วยแล้วก็ โยนให้มันติด เอาติดแล้วฮะติดเก้าอี้
ติดติดแล้วค่ะ เก้าอี้ค่ะค้างอยู่บนเก้าอี้อันนี้ใช้ได้ไหมไม่ได้หรอเอาเอาใหม่ละกัน
ว้าย อุ้ยเหยียบซะเลย ติดไหมแม่
ยัง เฮ้ยมันสนุกเหมือนกันเนาะ
ไปไหนแล้ววะ
อุ้ยติดแล้วว่า
อุ้ยเข้าไปแล้ววะ
เข้าไปแล้วของก๊อตเข้าไปแล้ว
สาธุนะสาธุสาธุ พุ่งปึ๊บ
โอ้ อ่าติด
ไหนอะ
สูงด้วยข้างบนนู่น
สูงมาก คนนั้นยังไม่เสร็จ
นะ
คนนั้น
ฉันจะหันไปหนึ่งเธออ่านน้องสาวยังไม่จบเลย
คนนั้นยังไม่ไม่เสร็จเลย
น้องสาวยังไม่จบเลยทำไงดีอะ
ยังไม่เริ่มโยนครั้งแรกเลยอ่ะ เอฟ
เอฟ
ตอนขออยู่ไม่ควรมาพูดนะคะทำลายสมาธิค่ะ
กูถามคุณภูว่าเขามาโยนตรงนี้หรือเปล่าเขาถึงได้แฟนมา
อืม
เขาบอกว่าไม่ใช่ครับไปโยนแถวทองหล่อเอกมัย
โอเค เราไม่เราไม่ใช่โยนเหรียญด้วย
อืม
โยนโบเฉยๆนี่แหละ
อ๋อโอเค
เฮ้ยเฮ้ย โอเคไม่ติดเลยครั้งแรก
ครั้งที่สองเลขสองคือเลข
ต่อเลขคู่ไง
ฟัง
มึงจ้างไอเอฟมาฉีดเหรอ
เอา
เลขสามคือเลขพลังเปลี่ยนเป็น
เลย สักที
อ่าเลขสี่เนี่ย
สี่คือ
เออคือเรื่องการพูดการจา
ใจนิ่งๆและต้องกราบที่พื้นด้วย
ไม่จริงแล้วเนี่ย เห็นไหมพออธิษฐานปุ๊บติดเลยโอเค
ติดแน่ติดสัตว์แน่
อีชั่ว
เทยเที่ยวไทย